สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้นะคะเรามาพบกันในพระธรรมมาลาคีนะคะวันนี้เราจะศึกษาในเรื่องของบริบททางพระคัมภีร์นะคะโครงร่างนะคะของพระธรรมมาลาคีค่ะแล้วก็จุดประสงค์ในการเขียนพระคัมภีร์พระธรรมเล่มนี้ขึ้นมานะคะเราไปศึกษากันก่อนนะคะเกี่ยวกับผู้เขียนนะคะแน่นอนค่ะผู้เขียนนะคะชื่อว่ามาลาคีนะคะซึ่ง เป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าคนสุดท้ายนะคะในพันธสัญญาเดิมนะคะมาลาคีเนี่ยชื่อของท่านแปลว่าทูตของพระเจ้าหรือผู้นำสารของพระเจ้านะคะซึ่งชื่อของท่านเนี่ยนะคะความหมายเนี่ย ในพระคัมภีร์พระธรรมมาลาคีนะคะก็ได้พูดถึง2ครั้งก็คือในบทที่2ข้อที่7แล้วก็บทที่3ข้อที่1นะคะดังนั้นลักษณะนิสัยของมาลาคีเนี่ยมาลาคีเป็นผู้เผยพระวจนะที่มีชีวิตที่ทุ่มเทถวายชีวิตนะคะเพื่องานของพระเจ้าอย่างที่สุดนะคะเขา มีลักษณะที่ รักพระเจ้าเทิดทูนพระวิหารของพระเจ้านะคะยกย่องหน้าที่ของปุโรหิตนะคะซึ่งถือว่าเป็นคนที่เคร่งครัดในพระบัญญัติของพระเจ้านะคะและท่าทีของมาลาคีก็คือการเน้นในเรื่องของการนมัสการพระเจ้าที่ถูกต้องนะคะและการยึดพันธสัญญาของพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อในชีวิตของผู้เชื่อนะคะเรามาดูจุดประสงค์ของการเขียนนะคะมาลาคีเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงสถานการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับอิสราเอลค่ะซึ่งเป็นสถานการณ์ที่น่าวิตกนะคะเพราะว่าในอิสราเอลนั้นนะคะมีการนมัสการพระเจ้าแบบผิดๆเกิดขึ้นค่ะ เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนค่ะว่าผู้ชอบธรรมเนี่ยมักจะท้อถอยนะคะเพราะว่าเมื่อเขามีชีวิตอยู่ในเวลานั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าอ้าวแล้วคนทำผิดเนี่ยทำไมชีวิตของเขากลับรุ่งเรืองขึ้นนะคะกลับเจริญขึ้นนะคะผู้คนเห็นผิดเป็นชอบนะคะและแน่นอนค่ะว่าเมื่อเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นเนี่ย ก็เกิดความเบื่อหน่ายนะคะแล้วก็ไม่อยากจะติดตามพระเจ้าอีกต่อไปค่ะเขาพร้อมที่จะละทิ้งความเชื่อตลอดเวลาไม่ใช่เฉพาะแค่ผู้เชื่อเท่านั้นแต่ว่าเป็นคนอิสราเอลในเวลานั้นนะคะเป็นคนที่อาจจะรวมถึงคนที่ติดตามแบบ ไม่ใส่ใจแบบละเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็มีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นนะคะก็คือปัญหาในเรื่องของการนมัสการปัญหาในเรื่องของความเชื่อแล้วก็ปัญหาในเรื่องของการแต่งงานกับคนต่างชาติค่ะซึ่งการแต่งงานกับคนต่างชาติเนี่ยในพระคัมภีร์มาลาคีนะคะก็บอกไว้อย่างชัดเจนว่าเมื่อแต่งงานกับคนต่างชาติเนี่ยคนอิสราเอลก็รับเอา พระอื่นนะคะที่จะมากราบไหว้นะคะแล้วก็ละทิ้งความเชื่อละทิ้งพระเจ้านะคะแน่นอนค่ะทำให้เกิดปัญหาในครอบครัวแตกแยกการละทิ้งความเชื่อนะคะเนื่องจากว่าถูกคนต่างชาติแทรกแซงความเชื่อนะคะเรามาดูประวัติศาสตร์ค่ะอยากให้เน้นตรงนี้ดูตรงนี้นิดนึงนะคะเขาบอกว่ามาลาคีเนี่ยเกิดหลังจากยุคที่พระวิหารที่เยรูซาเล็มสร้างเสร็จนะคะเกิดหลังจากนั้นประมาณ100ปีนะคะเรามาดูก่อนนะคะว่าถ้า ในช่วงชีวิตของเศคาริยานะคะเศคาริยาเนี่ยเขาบอกว่ามีช่วงชีวิตน่าจะอยู่ประมาณปี521นะคะจนถึงประมาณปี470นะคะแล้วก็เป็นช่วงการสร้างพระวิหารนะคะเป็นช่วงการสร้างพระวิหารโดยเซรุบาเบลนะคะแล้วก็ เมื่อปี515นะคะปี515ก่อนคริสตศักราชนี้นะคะเซรุบาเบลสร้างพระวิหารสำเร็จนะคะแน่นอนค่ะเศคาริยาอยู่ในช่วงเวลานั้นนะคะแต่มาลาคีเนี่ยไม่ได้มารับช่วงต่อเศคาริยาเลยนะคะเมื่อผู้เผยเศคาริยาสิ้นชีวิตแล้วเนี่ย ผู้เผยมาลาคีนะคะ มาหลังจากนั้นอีกประมาณ100ปีนะคะหลังจากนั้นอีกประมาณ100ปีนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าเมื่ออยู่ในช่วงของมาลาคีเนี่ยพระวิหารสร้างเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เยรูซาเล็มก็กำลังจำเริญขึ้นแล้วก็รุ่งเรืองขึ้นนะคะเขาก็จะอยู่ในช่วงเวลานั้นนะคะและหลังจากที่ผู้เผยมาลาคีสิ้นชีวิตลงนะคะเราจะเห็นนะคะมีเส้นสีแดงใช่ไหมคะเล็กๆที่เขียนว่าเกิดยุคเงียบอีกประมาณ400ปีนะคะยุคเงียบเนี่ยก็คือว่า เมื่ออิสราเอลล้มลงในความบาปอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาไม่กลับใจกับพระเจ้าเลยเนี่ยแน่นอนค่ะพระเจ้าลงโทษเขานะคะด้วยการที่400ปีเนี่ยไม่มีกษัตริย์ที่จะนำเขาไม่มีผู้นำของอิสราเอลและไม่มีผู้เผยพระวจนะและพระเจ้าก็เงียบนะคะนิ่งหายไปเลยนะคะจากเขานะคะเราศึกษาต่อได้นะคะลอง search ดูนะคะหรือว่าถ้าอยากจะต้องการจะศึกษายุคเงียบ400ปีนี้นะคะก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะอาจจะติดต่ออาจารย์ทรายมานะคะแล้วก็เราจะได้พูดคุยกันมากขึ้นนะคะแต่ตอนนี้เราจะ มุ่งเน้นที่พระธรรมมาลาคีก่อนเป็นหลักนะคะเอาละค่ะเรามาดูใจความสำคัญของพระธรรมมาลาคีค่ะมาลาคีเนี่ยถือว่าเป็นคำพยากรณ์นะคะที่พระเจ้าพูดถึงกับอิสราเอลนะคะเพราะว่าพระวจนะธรรมของพระเจ้าเนี่ยผ่านมาทางผู้เผยพระวจนะนะคะซึ่งถือว่าเป็นคำเตือนค่ะคำเตือนที่ผ่านมาเพื่อที่จะบอกให้ประชาชนอิสราเอลเนี่ยได้หันกลับไปหาพระเจ้านะคะสังเกตไหมคะทุกๆพระธรรมเลยค่ะจะมีการเตือนว่าให้เราหันกลับจากบาปกลับไปหาพระเจ้าฟื้นความสัมพันธ์อันดีนะคะแน่นอนค่ะในฐานะที่เป็นพระธรรมเล่มสุดท้ายของพันธสัญญาเดิมนี้นะคะจะประกาศในเรื่องของความยุติธรรมของพระเจ้าค่ะแล้วก็พระสัญญาแห่งการคืนดีกันกับพระเจ้านะคะซึ่งผ่านการเสด็จมาของพระเมสสิยาคือผ่านการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์นะคะดังนั้นสิ่งนี้ พระเจ้าต้องการที่จะบอกอิสราเอลตลอดเวลาเลยไม่ว่า ในช่วงของเศคาริยาก็ตามเห็นไหมคะพระเจ้าชี้ว่าความบาปของอิสราเอลอยู่ที่ไหนและพระองค์ทรงบอกว่าพระองค์จะลงโทษเขาถ้าเขาไม่กลับใจนะคะดังนั้น แต่ในยุคของมาลาคีก็เช่นเดียวกันค่ะแม้ว่าพระวจนะธรรมของพระเจ้าจะมาถึงคนอิสราเอลอีกโดยผ่านมาลาคีนะคะแต่อิสราเอลก็ไม่กลับใจค่ะดังนั้นจึงเกิดยุคเงียบ400ปีที่ไม่มีกษัตริย์ไม่มีผู้นำ แล้วก็ไม่มีผู้เผยพระวจนะนะคะแล้วก็พระเจ้าก็เหมือนกับหายไปจากชนชาติอิสราเอลก็400ปีนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเพราะว่าพระเจ้าบอกเราตั้งแต่แรกแล้วว่าให้เรากลับคืนดีกับพระองค์ให้เราหันกลับจากบาปให้เรามุ่งที่พระองค์มีเป้าหมายเพื่อพระองค์แต่ว่าเมื่ออิสราเอลก็ เมื่อได้รับคำเตือนครั้งหนึ่งอิสราเอลก็กลับไปหาพระเจ้าครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะแล้วก็ทำผิดอีกนะคะดังนั้นแน่นอนค่ะสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นนะคะแม้แต่ในชีวิตของเราเช่นเดียวกันนะคะเมื่อพระเจ้าบอกเราผ่านพระวจนะธรรมของพระองค์พระองค์เตือนเราแล้วนะคะแต่ว่าเราก็ยัง กลับไปทำแบบเดิมๆอีกนะคะแน่นอนค่ะอาจจะเกิดยุคเงียบในชีวิตของเราก็ได้นะคะเอาละค่ะเรามาดูรูปแบบนะคะในรูปแบบของมาลาคีเนี่ยแตกต่างจาก ผู้เผยพระวจนะคนอื่นๆนะคะเพราะผู้เผยพระวจนะคนอื่นๆนะคะเขาก็จะสอนเน้นการเทศนาเน้นการเตือนใช่ไหมคะแต่ผู้เผยมาลาคีเนี่ยนะคะไม่ได้แค่สอนไม่ได้แค่เทศนา หรือไม่ได้ตำหนิหรือไม่ได้เตือนอย่างเดียวนะคะแต่ว่ามาลาคีเนี่ยมีวิธีการนำเสนอค่ะที่น่าสนใจมากเลยก็คือใช้เป็นแบบถามตอบ ใช้เป็นแบบการถามแล้วก็ตอบนะคะอย่างเช่นในบทที่1เนี่ยนะคะมาลาคีก็บอกว่าพระเจ้าบอกว่าพระองค์อ่ะรักเรามากเลยนะแล้วอิสราเอลก็ถามกลับว่าพระองค์รักข้าพระองค์ยังไงนะคะก็เป็นอิสราเอลที่ดื้อดึงนะคะว่าเมื่อได้ศึกษามากขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะสนุกไปกับมาลาคีมากขึ้นอีกนะคะเอาละค่ะเรามาดูโครงร่างก่อนนะคะจากโครงร่างนะคะในจากหนังสือ พื้นฐานพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมนะคะก็แบ่งไว้อย่างนี้นะคะก็จะแบ่งไว้4ช่วงใหญ่ๆที่สำคัญนะคะ4เหตุการณ์ใหญ่ๆที่สำคัญก็คือ1เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเรายังไงนะคะรักเรายังไงก็คืออธิบายไว้ตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่5นะคะและแน่นอนค่ะเป็นคำตอบจากพระเจ้าอีกเช่นเดียวกันที่จะบอกว่าแล้วเราดูหมิ่นในอะไรในความรักของพระองค์ยังไงบ้างนะคะก็คือการถวายเครื่องบูชาที่ไม่สมบูรณ์นะคะไม่บริสุทธิ์นะคะก็คือถือเป็นการดูหมิ่นพระเจ้าแล้วก็อันที่2ก็คือปุโรหิตคนที่ควรจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุดก็ดูหมิ่นพระองค์นะคะในส่วนที่2นะคะเหตุใดนะคะพระเจ้าไม่รับเครื่องบูชาของพวกเขานะคะเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ต่อกันจากนี้นะคะแล้วก็ มีอะไรบ้างที่เราทำให้พระเจ้าแบบเสียพระทัยมีอะไรบ้างที่เราไม่ได้ดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์หรือพระประสงค์ของพระองค์นะคะเราโกงพระเจ้าเนี่ยเราโกงพระเจ้ายังไงนะคะเรากล่าวใส่ร้ายพระเจ้ายังไงนะคะและแน่นอนในบทสุดท้ายนะคะใน บทสุดท้ายในบทที่4เนี่ยก็พูดถึงในเรื่องของวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ ก็เป็นการพยากรณ์ไปพูดถึงการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์นะคะ ซึ่งเป็นพระเมสสิยาของพวกเขาเองนะคะ ในวันหนึ่งที่มันจะสำเร็จมากขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นพระธรรมมาลาคีนะคะ ในเรื่องของบริบททางพระคัมภีร์นะคะ ในเรื่องของโครงร่าง แล้วก็จุดประสงค์ของพระคัมภีร์นะคะ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆค่ะ แต่ว่าอยากให้ทุกท่านที่จะเริ่มต้นด้วยการอ่านพระคัมภีร์ส่วนตัวก่อนนะคะ ถึงจะฟังคลิปอธิบายนะคะ เพราะว่าถ้าท่านมาฟังคลิปอธิบายก่อนแล้วท่านยังไม่เริ่มต้นด้วยการอ่านพระคัมภีร์เนี่ย ท่านจะไม่เข้าใจนะคะ ดังนั้นเราจะเริ่มต้นที่พระคัมภีร์แบบส่วนตัวกับพระเจ้าก่อน แล้วค่อยฟังคลิปอธิบายนะคะ อันนี้ก็แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ก็จะมีภาพรวมนะคะ ซึ่งอาจารย์ทรายจะส่งจาก Bible Project นะคะ ซึ่งก็ขอบคุณพระเจ้าที่มีเว็บไซต์ที่ดีนะคะ ที่นำสรุปในเรื่องของมาลาคี ซึ่งเป็นเสียงภาษาไทยด้วยนะคะ ก็อาจารย์ทรายก็จะส่งลิงก์ไปด้วยนะคะ ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะคะ เดี๋ยวพบกันอีก 4 บทต่อจากนี้นะคะ พระเจ้าอวยพระพรค่ะ